เดี๋ยววันนี้
ครับผม
วันนี้ก็จะไปดักหนูกันนะครับผมไปเรา
นี้ก็ไปทางหนูกัน
เดินดูก่อนเดี๋ยวเปิดดูสิ
ยิ้มหน่อยสิ
มันยังไม่ได้ลิ้นมันยังไม่ได้หลักตานอนแบบนี้ได้ยังไง
มา วันนี้ วันนี้
วันนี้
ผมจะมาดักหนูกัน
อันนี้ผมตามมาจากหมูตัน
คอยดูผลงาน
ปล่อยวูบดนาน
คืนนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะมา จับหนูตัวใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาดับหนูตัวไหล
ให้ เอฟ ซี ดู
ให้เด็บดีดู
คอยติดตามนะครับ
ติดตามนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดักหนู
ไปดักหนู
ไป
ไป
เรามาดูหนูตอนมืดเนาะ
อือฮะ
ไปกลับบ้านกันพวกเรา
แต่บ้านตามพวกเรา
ไปแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตอนกลางคืนกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันตรงดืนตัน
ไปอาบน้ำกินข้าวก่อน
ไปอาบน้ำกินข้าวตอน
บายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับกลับ
ไปแล้วครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไป เห็นไหมครับนี่
อืม
นี่ครับ ตัวใหญ่เลย นี่เลยเห็นไหมครับ
นี่ เลย
ทีเดียวสองตัว โอ้โหโชคดีมากๆเลย สองตัวเลยเห็นไหมนี่
ฮะ
โอ้โห
มันมันติดทองอันเลย
เอาให้นายพรานเก็บถือห่างไว้นะเดี๋ยวพ่อจะปลด เอาไปนะพอปลดแล้วเอาดึงออกไป อ่า
แม่ไว้ได้หนู
ได้หนูเห็นไหมสองตัวเลย
ไม่ต้องดูเลย
นั่นแหละรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพ่อใส่กลับไว้ก่อน เป็นนายพรานอะไรจะให้อุ้มบอกจะมาดูหนูด้วย นี่ครับดู นายพรานจะมาดูหนูด้วย แต่ให้อุ้ม หนึ่งตัว
หนึ่งด้วย
เอาถือไว้ นี่ครับ
ครับ
เอายกสูงๆให้ดูหน่อย
พระเอาตัวนี
เอาตัวนั้น้ก็ถือไว้นี่ครับ วันนี้ก็ได้สี่ตัวนะครับ
พระเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ไว้ให้เพาะนี่ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ
เรียกได้ตัวนี้
วันนี้ดูแค่รอบเดียวเอง มาดูหนูแต่เช้าครับวันนี้ดูซิว่าจะติดไหมครับ ลุ้นกันนะครับผม
ยังทำอะไร
รีบจัดไม่ได้ใส่รองเท้ามา นี่ครับเห็นไหม ตัวใหญ่เลย
แม่เหมือนที่ว่าที่หนู
ได้ค่ากับข้าวครับผมประหยัดค่ากับข้าวไม่ต้องซื้อกับข้าว วิถีบ้านๆชนบทก็อย่างนี้นะครับหากินกับธรรมชาตินะครับหนูนาก็เป็นหนูจากธรรมชาติเขาจะกินข้าวกินอะไรตามนา ชาวนาก็จะจับมาเป็นอาหารนะครับเหมือนที่ผมมาหานี่แหละ เป็นการดำรงชีพนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อกับข้าวนะครับ ไปดักเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อเช้าด้วยครับไปดูมา ได้หลายตัวเลย
เราไปตรงใต้นะ
สวัสดีครับ
พี่จ้า
วันนี้ก็จะมาดักหนูกัน
นี่ต้องมาจากหนูตั้น
มากับน้องเนเกฟ
มาจากน้องในเด็ก
เราก็จะมาดักหนูนะครับวันนี้เรามาดูที่ก่อน
เราต้อง เรามาเที่ยวที่ดอน
เอาลงดีกว่า
ลงที่จะเด็ก
จะมาดักหนูแล้วมาขี่คอเพาะเนี่ย อะ ครับผมเดี๋ยววันนี้
ผม
วันนี้ก็จะไปดักหนูกันนะครับผมไปเรา
นี้ไปจากหนูตั้น
เดินดูก่อนไหนเปิดดูสิ ดูก่อนมีไหมหนู โอ้มีทางหนูด้วย เดี๋ยวค่อยเราค่อยมาดักไป วันนี้ก็มาดักไม้นี้นะครับ เป็นรอยหนู อ่า ดักเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับ ปิดไว้หน่อยให้เขาบังๆหน่อยนะครับเขาจะได้ ปลามากินไปเรา
อะพออะพอ เราต้องไป จังเลย ทำเลย
ยิ้มหน่อยสิ
มันยังไม่ได้ลิ้มมันยังไม่ได้หลักตานอนแบบนี้ได้ยังไง
มา วันนี้ วันนี้
วันนี้
ผมจะมาดักหนูกัน
อันนี้ผมตามมาจากหนูตัน
คอยดูผลงาน
ปล่อยวูบทนาน
คืนนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะมา จับหนูตัวใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาดับหนูตัวไหล
ให้ เอฟ ซี ดู
ให้เด็บดีดู
คอยติดตามนะครับ
ติดตามนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดักหนู
ไปดักหนู
ไป
ไป
ครับ นี่คือหมายที่เราจะดัก
ตอนนี้มีไม้ตะตัก
อืมตรงนี้คือหนูที่จะดัก
ตรงนี้ดูหนูที่ตะตัก ที่เล็ก
เดี๋ยววันนี้ในเกมจะเป็นผู้ช่วยในการดักหนูนะครับ
เป็นยังไงเป็นผู้ช่วยจากหนู
เออเดี๋ยวพ่อจะดักเองเก็บก็พายยาไปพ่อนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพ่อเอารำไปใส่ก่อนจะโรยไว้
ยังไงจะเอาลำมันเถอะ
ตรงนี้ก่อนแหละ
ที่ไหน
ไปแล้วไป ไปแล้ว ได้แล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาชมผลงานกันคืนนี้ ไป เรียบร้อยจะใส่เหยื่อไว้ก่อน นี่ครับ
จะอะไรดิ้มดู
ดักกับดักไว้เอารำมาใส่ล่อไว้นะครับ
เอาลำมันใส่ด้าไว้
เออได้แล้วพอใส่แล้ว เดี๋ยวไม่ต้องใส่พอใส่ไว้เอง นี่ครับพอโอเค ไปเรา
ให้หนูมันกินให้หนูสองตัวนี้มันกิน
ใช่ให้หนูมันกิน
ให้หนูมันกินลามเดี๋ยวจะได้ไปไวเดี๋ยวจะได้ง่ายหนู
นั่นแหละ เดี๋ยวตอนคืนเราค่อยมาลุ้นกันเนาะ
เดี๋ยวจะซูนจะไปไหน
คืนก็เข้ามาตอนคืนค่อยมาดูหนู นะครับผม ลุ้นคืนด้วย
อยู่แล้ว
ไปเรา ใส่ไว้นะครับ มาดูเอากับดักมาใส่เหยื่อไว้กลางคืนค่อยมาดูกัน ไปเสร็จแล้ว
มาได้ไหมอ่ะ ทำไมไอ้รูนี้มันมีสามหอยอีก ได้มันหนูไหมอ่ะ ตอนลองอีก
พอแล้ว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  พอ ดูให้เองไป ไปเราขึ้นไปเอ
ขึ้นไป
อ
ขึ้นไปดิ
นี่ครับ เออไปขึ้นไปเรา
ไหนบนโด่ง ขอ แม่
มันหยอดรำไหมครับคืนจะได้มาดูอีก
ขอตอนรับหน่อย
เสร็จแล้ว ฮะ
ขอตอนรับหน่อย
เพาะใส่แล้ว
สองใจ
ใส่ไป โรย หอม โรยเท่านี้แหละโรยไป โรยเลยนี่โรยตรงนี้แหละ เออโรยตรงนี้แหละ เออ เออเพียง ให้หนูตัวใหญ่มามาติดกับดักเรานะ ไปขึ้นไป
เดี๋ยวหนูเราได้ยินอะไร
ไป
อร่อยเลย
เดี๋ยวคืนนี้ให้หนูตัวใหญ่ๆมาติดกับดักเรานะ
เดี๋ยวหนูได้ยินอะไรเดี๋ยวหนูต้องกินไปเลย
อืม หนูกิน
เดี๋ยวหนูต้องกิน
หนูก็มากินตอนที่เราดักไว้แหละนี่ก็ดักหนูเสร็จแล้วนะครับ
ลำเลย วันนี้ถ้าสั่งหนูเสร็จแล้ว
เย็นแล้วค่ำแล้ว ฟ้ากำลังมืดแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ
เดี๋ยวเราได้เรามา แล้ว
ไว้มาดูตอนกลางคืนกันเนาะนายเก็บ
เดี๋ยวมันตามมืดดึดดือเดี๋ยวเราจะไปดูตามมืดเลย
ใช่เดี๋ยวเรามาดูตอนมืดกัน
เราจะไป เราจะไปหนูตอนมืดกัน
ใช่เดี๋ยวเรามาดูหนูตอนมืดเนาะ
อ่าฮะ
ไปกลับบ้านกันพวกเรา
แต่บ้านตามพวกเรา
ไปแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตอนกลางคืนกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันตรงดืนกัน
ไปอาบน้ำกินข้าวก่อน
ไปอาบน้ำกินข้าวตอน
บายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับกลับ
ไปแล้วครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไป
ดีครับ
วันนี้
วันนี้
น้องในเก็บกับพ่อ
น้องเล็กกับพ่อ
เดี๋ยวในเก็บจะมาดูหนูกับพ่อวันนี้
นี่ยังไงเรามาดูหนูแต่เพาะ
ครับหลังจาก ทานข้าวเสร็จนะครับก็มาดูหนูวันนี้ก็มาดูหนูนะครับว่าจะติดไหมไหนดูสิ ที่ดักไว้น่ะ
ฝั่งนี้มันต้องไม่เห็นแต่
ลองดูเดี๋ยว
เออ
มาดูเอฟติดหนูตัวใหญ่เลย นี่ โอ้ ติดหนูตัวใหญ่เลยครับผม ดูสิ
ออกไหน
นี่ครับ โอ้หนูตัวใหญ่ เห็นไหมครับนี่
อืม
นี่ครับ ตัวใหญ่เลยไป
ต้นไหนมันต้องไม่เห็นตาเลย
เออออกไปนี่เราขึ้นไปโอ้ติดหนูตัวใหญ่เลยเห็นครับนี่เอาลงกัน อึ๊บ เอา ถือหางหนูไว้เอาเดี๋ยวพ่อถือหางไว้ เดี๋ยวพ่อจะแกะให้จับไว้ ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้เราโชคดีจริงเอาถือดีๆ
หนึ่ง ไอ้หนูโดนไหล
โอ้โห ดูสิ
พี่นายหนู
เห็นไหมครับหนูใหญ่
ไม่หนูไหลมั่งโดน
เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเร็ว
มันเจอตัวบู
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนเร็ว
แล้วเราจะไป หา
เออ
หนูอีกเราจะไปหาหนูอีก
ใส่ไว้
เราจะไปหาหนูอีก
เดี๋ยว ดูก่อน โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับเห็นไหม
เฮ้ยตัวไหลตัวนี้มันดื้อตัวผู้
อืมหนูตัวผู้ด้วย เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูอีก
เราจะไปดูอีก
เออโอเคเดี๋ยวพ่อจะใส่กลับไปคืนเนาะ ได้แล้วครับ หลังจากที่ ติดหนูแล้วก็ใส่ไว้คืนนะครับ ผมจะใส่ไว้คืน เอาไปไปเก็บ
แล้วเราได้หนูไหม แล้วเราได้หนูไหม
ถอยมา เสร็จแล้วก็ใส่ไว้คืนนะครับ เหยื่อมาโรยไว้ อืม ตัวนี้ติดสองตัวอีกแล้ว
อันนี้ติดสองตัวอีกแล้ว
นี่เลยเห็นไหมครับ
นี่ เลย
ทีเดียวสองตัว โอ้โหโชคดีมากๆเลย เอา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  สองตัวเลยเห็นไหมนี่
ฮะ
โอ้โห
มันมันติดทองอันเลยมันมันติดทองอันเลย
เอาถือไว้หนูตัวเล็กอย่าไปนู้นอีก เอาให้นายพรานเก็บถือห่างไว้นะเดี๋ยวพ่อจะปลด เอาไปนะพอปลดแล้วเอาดึงออกไป อ่า ไปถือ
แม่ไม่ได้หนู
ได้หนูเห็นไหมสองตัวเลย
ไม่ดังตัวเลย
นั่นแหละรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพ่อใส่กลับไว้ก่อน สองตัวเลย ดีมากเลยวันนี้
ไม่เห็นมีเลือดด้วย
พ่อใส่กลับไว้ก่อน
มันมีรอยเลือดด้วยเห็นไหมรอยเลือด
เออแหละมันก็โดนกับดักเนาะ
เคยได้ไหม หน่อย มันตรงนี้มันต้องมีรอยเลือดตรงดาบด้วย เหมือนมันติดตมูกเลยเห็นไหมตมูก
เดี๋ยวมาให้ดูหนูนะครับวันนี้ เป็นนายพรานอะไรจะให้อุ้มบอกจะมาดูหนูด้วย นี่ครับดู นายพรานจะมาดูหนูด้วย แต่ให้อุ้ม ลงก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่าได้หนูกี่ตัว ก่อนจะกลับบ้านเราเนาะ เอาลง ไหนส่องหนูดูซิได้กี่ตัว
นาย
นี่ก่อนกลับบ้านดูดิได้กี่ตัว ได้กี่ตัวเอ้ยก่อนกลับบ้านเรา หนึ่งตัว
หนึ่งด้วย
เอาถือไว้ ไหนนับดู โอ้รำหก เอาไม่ใช่หายไปตัวหนึ่งหนู
มันไม่ได้หาย
เอา หายตัวหนึ่ง
เห็นไหมมันต้องหนูนี่หลู
เออนี่เห็นละ สองตัว อืม ไปสี่ตัวครับผม นี่
ไม่ได้หนีเลย
อันนี้เอาไว้
อันนี้ไม่ได้หน
ได้แล้วล่ะ ไปีดูสิ นี่ครับ
ครับ
อ๋อยกสูงๆให้ดูหน่อย
พระเอาตัวนี
อ๋อตัวนั้น้ก็ถือไว้นี่ครับ วันนี้ก็ได้สี่ตัวนะครับ
อะพระเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ไว้ให้เพาะ
ก็เอา
นี่ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ
ไม่ได้ตรงนี้
วันนี้ดูแค่รอบเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นอีกทีนะครับว่าได้กี่ตัว
ไม่เอามาดูอีก
กลับบ้านก่อนวันนี้แค่นี้ก็พอแล้วไป
อ่าอ่ะป้อนดีพอแล้ว
ใส่เป๋าเลยได้สี่ตัวแล้วเรา
ไปเบาเลย
อืมได้กับข้าวแล้ว มาดูหนูแต่เช้าครับวันนี้ดูซิว่าจะติดไหมครับ ลุ้นกันนะครับผม โอ้ติดหนูครับผม นี่ เห็นไหมครับผม ติดหนูติดหนู ได้แล้วได้แล้ว เช้านี้ได้หนึ่งตัวแล้วครับผม หนูทองขาว นี่ครับ เอาแกะก่อน อืม เอาเก็บ จะใส่ไว้อีก
พ่อหนูอะไร
หนูท้องขาวลูก
น้องฟ้าเหรอ
ใช่เอาถือไว้ก่อน
หนูอะไร
ถือไว้
หนูอะไร
นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อไปใส่กับดักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู ใส่ไว้ ใส่กับดักไว้นะครับ เดี๋ยวก็ได้มาดูอีกเดี๋ยวหนูก็มากินอีก
ลองมาดูอีก
ใส่ไว้ ไป ไปครับไปดูหมายต่อไปอีก โอ้ติดตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เลย ดูนะครับ ดูครับ นี่ครับผม หนูตัวใหญ่ แกะเชือกก่อน โอ้โหโชคดีจังเลยเรา เก็บถือก่อน ไว้แกะเชือก ในเก็บก็ มาด้วยนะครับวันนี้ ไหนดู
ยังไม่มียังทำอะไร
รีบจัดไม่ได้ใส่รองเท้ามา นี่ครับเห็นไหม
ยังไม่ได้แต่ยังทำมาพ่อมา
เอาลงก่อน เออรีบจัดวันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ามาลืมเลย โอ้ตัวใหญ่ครับเห็นไหม เอาถือไว้เดี๋ยวพ่อจะแกะเดี๋ยวไปใส่ไว้อีก จับหางไว้นะ อึ๊บโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เราได้หนูทำอาหารแล้ววันนี้เนาะ เดี๋ยวพ่อใส่กลับไว้ก่อนต่อตรงนี้แหละ ใส่ไว้คืนนะครับผม
อะไร อะไร ฮะ เดี๋ยวเมียหนู
ได้เอานี่แหละ
ต้องเดินตรงทางสิ
โอ้โห ติดตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ แตะเชือกก่อน โอ้ดูนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ ตัวใหญ่เลย ถึงแต่เมื่อคืนนะครับนี่ไม่ได้มาดูอู้มดมดตอมเลยเดี๋ยวพอคอมดออกก่อน แต่มดติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ได้มาดู หมดคืนแล้วนะครับนี่ มาดูรอบเดียวเอง เอา นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมในเก็บ เอาถือไว้ถือหางไว้เดี๋ยวก็จะปลดหนูก่อน ใส่ไว้คืน ดึงออก อ้าวโอ้โห
อ้าวตัวมันสะอาด
เอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะใส่เหยื่อไว้ก่อน ถือไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพ่อจะใส่เหยื่อไว้ก่อน ติดแล้วเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับไว้มาดู ตอนคืนอีก
เอามานี่โตแล้วทำไมยังยังยังไม่โดนหนูบอก
ไปเรา มาดูหนูก็ไม่ได้เอารองเท้ามาด้วยรีบจัด ไป เห็นไหมได้แล้ว นี่ครับติดครับผม ไปเลย หนูท้องขาวครับ เห็นไหม โอ
อยู่จะมีหนูต้องพู
้ ได้อาหารเช้าแล้ว
ด
เอาเก็บถือหางไว้เดี๋ยวพ่อจะแกะ
ก็
จับจับเลยพ่อจะแกะอ๋อเอาเก็บช่วยพ่อจับเด้อเดี๋ยวพ่อจะปลดแล้ว อ๋อเดี๋ยวยังไงล่ะติดยังไงล่ะแน่นยังอือพ่อจะใส่ไว้คืนอีก เดี๋ยวคืนค่อยมาดูใหม่
แม่ไม่หนู แม่หนูอะไร อยู่บักให้บัก แม่ไม่ที่ว่าที่หนู
อืม <laughs> วันนี้ก็ มาดูกับดักหนูนะครับ ดูเสร็จแล้วกับสิบหลัง ได้กี่ตัวมานับดู หนึ่งตัวถือไว้ ถือไว้ก่อน หนึ่งตัว นี่ครับ สองตัว ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ สามตัว ก็ นี่ครับหนูท้องขาว สี่ตัวโอ้
หนูตัวนี้
ได้คุ้มครับ เมื่อคืนก็ได้สี่ตัวนะครับ เช้านี้ก็ได้สี่ตัว
นี่คือ
ได้ค่ากับข้าวครับผมประหยัดค่ากับข้าวไม่ต้องซื้อกับข้าว วิถีบ้านๆชนบทก็อย่างนี้นะครับหากินกับธรรมชาตินะครับหนูนาก็เป็นหนูจากธรรมชาติเขาจะกินข้าวกินอะไรตามนา ชาวนาก็จะจับมาเป็นอาหารนะครับเหมือนที่ผมมาหานี่แหละ เป็นการดำรงชีพนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อกับข้าวนะครับ เด็กๆก็จะได้กินด้วย เดี๋ยวจะไปย่างหนูให้กินเนาะ
พอน้องเนยอยากได้ตัวนี้
นี่ครับ เอาตัวนี้ก็เอาตัวแค่ตัวใหญ่แหละ
พอ พอเอาตัวนี้
เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้พอเอาตัวนี้ นี่ครับได้หนูตัวใหญ่
นี่ครับ หนูจะไป
เราจะไปทำอาหารกัน
เอาจะไปทำอาหารตั้น
ในเก็บจะไปย่างหนูกิน
ทำไมเจ๊จะไปย่างหนูกิน
ผลงานดักหนูเมื่อคืนครับ
มันตาตัดหนู
ไปดูเพิ่งกลับมาจากนาครับ
ป่าลูกกลับมาจากน้ำ
เห็นไหมครับหนู
เห็นไหมหน้าหนู
ไปดักเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อเช้าได้ครับไปดูมา ได้หลายตัวเลย
ตัวนี้เหมือนพระ
วิถีชนบท
อันนั้นถังพอ
เราก็อย่างนี้แหละครับผม
เวชอบ
กับข้าวเราก็ได้มาจากธรรมชาติ
วันนี้พ่อชอบตัวนี้วันนี้น้องเลชอบตัวนี้
เหมือนกับหนูนาที่เรา หามาเนี่ยครับก็เป็นหนูนาจากธรรมชาตินะครับ
พอชอบตัวนี้มากน้องเลก็เลยจัดน้อง
ช่วงนี้หนูจะรสชาติดีหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นฤดูหนาวหนูจะสร้างไขมันแล้วก็
หนู
ทำให้เนื้ออร่อย ไปเราไปเผาขนหนูกัน ไปถือเอาถือ วันนี้ขออนุญาตไปเผาขนหนูก่อนนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ